มาเด้อมากินข้าวนำสาวลาวนี่ เอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บบ่น้องเหมย แซ่บ
มามากินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
สบายด
สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ บอกชื่อแหน่
น้องเหมยเด้อ
สิมาเฮ็ดหยัง ฮะ ดังไฟบ่
ดังไฟ
ดังไฟนึ่งข้าวเนาะ
แม่น
ดังไฟนึ่งข้าว เอาฟืนใส่แหน่เดี๋ยวมันตายไหม ใส่ได้หลายมันลูก เช้านี้เราก็ลุกมากะ ดังไฟยังบ่ทันได้อาบ เอ่อ ยังบ่ทันได้ล้างหน้า <laughs> บ่ได้อาบน้ำบ่ได้ล้างหน้าดอก มันหนาวแรงหนาวเย็นอากาศเย็น มันก็บ่หนาวปานใดดอกมื้อนี้เนาะ อากาศเย็น ฟังแต่เสียงเว้าก็เสียงคอแหบๆแล้ว <coughs> เอาเอาใส่อีกอันนี้นะ เอา
เอา
เอาใส่อีก นึ่งข้าวเหนียวมื้อวานนี้มื้อมื้อวานนี้อันลูกชายว่าอยากกินข้าวเหนียวว่าซั้น ก็เลยซื้อมาได้อันกิโลหนึ่งมาม่าไว้มื้อวานนี้ล่ะ ว่าจะกินข้าวเหนียวว่าซั้น อยู่บ้านนั้นเพิ่นบ่ได้บ่ได้กินนอกจากซื้อข้าวเจ้าอัน นึ่งแล้วนึ่งสุกหั้นนะ ได้กินแต่แบบจั่งซั้นถ้าสิซื้อมานึ่งบ่ได้ซื้อติ เนาะน้องเหมย
แม่น
บ่ได้ซื้อมานึ่งแม่นบ่ นี่ มื้อนี้ ก็บ่บ่รู้เนาะว่าสิอั่น ผู้ใดมารับลูกก็บ่รู้จักเนาะได้ยินแต่ว่าเออ มันก็ยังบ่มั่นใจอยู่ แม่โดนโดนมาเทื่อหนึ่งก็แม่อยากให้ความอบอุ่นกับลูกจั่งซี้นะ ก็ให้ลูกมามาเล่นนำแม่แหน่เนาะ อันนี้เพิ่นก็คิดแต่ดึงแต่ลูกเอาแต่ลูกมาใช้ ลางเทื่อลูกก็กดดันอยู่เดะถามเมื่อวานนี้ เพิ่นถามลูกหั้นนะลูกก็ว่า บางเทื่อลูกก็บ่อยากเว้านำเลยทางอั่นเพิ่นน่ะเพิ่นเว้า พอเพิ่นเว้าจั่งใดเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ตอบตอบไปเลยบ่อยากโต้แย้งนะ เพิ่นก็เลยรู้ว่าเอ้อ เว้าหลายมันก็หลายซื่อซื่อดอกเหมยเอาหม้อมาค้างไว้แม่
มาเจ้าตายสมัยเจ้า
เออ เอาอันหม้อซึ้งหั้นน่ะ
มาเลย
นี่
ตัวนี้
เอาน้ำใส่หวดมันอยู่พู้นเด้หวดน่ะ อยู่ถังหั้น เอาขอมันอัน นั่นมันแตกแล้วตอนนั้นน่ะ เอาหินส้มมันก็เป็นหินส้มมุ่นๆดอกมันบ่ได้เป็นก้อนดอกพี่น้อง มุ่นๆแล้วก็เอาไปเอาไปจุ่มแช่น้ำแล้วก็บัดนี้น้ำก็ใส่ขึ้นนี่
ใส่อีกบ่
ใส่อันถ้วยเดียวก็พอแล้ว เออใส่ส่ำนั้นก็พอแล้วติเบิ่งมันหลายพอแล้วติ มันบ่น่าจะแห้งพอแล้ว
พอแล้ว
มันบ่แห้งหรอกเออ เดี๋ยวอัน หวดข้าวมันสิจุ่มถูกน้ำ นี่หวดนะล้างหวด ล้างหวดแล้วก็เอาข้าวมาใส่นี่แหละคนบ่เคยกินข้าวเหนียวนะเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ เคยกินอยู่แต่บ่เคยนึ่งจั่งซี้นะ <laughs> เคยกินอยู่แต่บ่เคยนึ่ง มื้อนั้นเรานึ่งข้าวก่ำแล้วก็เลยเอาไปแช่ไว้ให้ ล้างให้มันเปียกฮอดเทิงพู้นเด้อเดี๋ยวมันอันมันติดข้าวเอ่อข้าวมันสิติดหวด จั่งซี้ล่ะครัวบ้านบ้านของเราอยู่แบบง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิอั่น ไปเก็บหมากถั่วเห็นมีหมากถั่วอ่อนๆอยู่เมื่อกี้ไปเบิ่งเนาะ เก็บหมากถั่วอ่า มาแกงแล้วก็มาผัด ผัดเอ่อหมูเมื่อวานเมื่อวานนี้อั่นซื้อมาอั่น เฮ็ดชิ้นด้านมันยังอยู่เนาะมันบ่หมด เราสิเอาเราสิเอามาผัดใส่อั่นผักอ่าผักสลัดเนาะ ผัดใส่ผักสลัดแล้วก็ใส่ไข่แหน่เนาะ มื้อนี้เมนูของเราเนาะ นึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียว คนบ่เคยได้นึ่งข้าวเหนียวเลยเฮ็ดบ่เป็น เอาน้ำ เอออันขวดขวดขวดลง มีแต่ซื้อกินอย่างเดียวข้าวเหนียวบ่ค่อยบ่ได้บ่แม่นว่าบ่ค่อยซื้อดอกบ่ซื้อเลยแหล้ว <laughs> ข้าวเหนียวเนี่ย เอาฝามาปิดบัดนี้ หวดก็ขาดหมดแล้วอันนี้ก็ได้ มีหมักเอ่อหมักหมักเอ่อหมักหูดเนาะ หมักหูด มันก็เริ่มเป็นอ่าหมากเป็นดอกแล้วแหละเดี๋ยวมินตากลับกล้องให้เบิ่งเนาะ เนี่ย หมักหูดมันเริ่มแล้วใกล้จะได้กินแล้วล่ะนี่ พอดีเลย เอามาผัดใส่หมูก็แซ่บเนาะถ้าผู้ใดเคยกินเนาะสำหรับมินตาว่าแซ่บ <laughs> ผู้ลางคนที่บ่มักก็มันมันก็บ่แซ่บเนาะ ก็แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนเนาะมันก็เริ่มแห้งหมดแล้วแหละบักถั่วก็ได้ อืม ว่าน้ำมันบ่พอใช้รดน้ำคันเรารดน้ำซุมื้อซุมื้อมันก็เออ เริ่มอ่าออกมาใหม่แหน่เนาะแตกมาใหม่แหน่เนาะค่ะ อืมนี่ อันนี้มันก็ใหญ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวสิมาเก็บบักถั่วเนาะ นี่ อันนี้ก็อีกสองสามมื้อก็เก็บได้กินแล้วล่ะ นี่ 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 ก็เก็บได้กินแล้วล่ะ เริ่มแก่แล้ว เริ่มแห้งหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บหาเก็บอันที่หน่วยอ่อนๆหั่นไปแกงกินเนาะ คิดอยากกินแล้วมื้อนี้ มื้อนั้น มื้อนั้นเราเก็บหั่นมัน มันจะแก่ๆแหน่หน่อยนึงเนาะ บ่แม่นว่าแก่หน่อยนึงแล้วมันแก่แล้วแหล้ว <laughs> ยำจนบ่ขาดแหม มื้อนี้เราก็มาเก็บบักถั่วเนาะ เก็บถั่ว บักถั่วของเรา บ่แกงหลายดอกมื้อนี้ แกงน้อยๆก็พอแล้ว เพราะว่าเห็นมันใหญ่แล้วถ้าเราบ่เก็บมัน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 สิแก่นะ นี่ มันสิแก่นี่ ก็จงไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์แหน่เนาะทุกคน มันเป็นหมากหลายๆ เดี๋ยวเราสิไปเก็บทางพู้น ทางนี้ เอาเหมยมาเก็บ
โอเคแป๊บหนึ่ง
หมากถั่วลาย มื้อนั้นมันแก่โพด
มีอยู่ติ
เลือกแต่อันอ่อนๆเด้อบ่ต้องเอาอันแก่เด้อมื้อนั้นบ่แซ่บ
อืม
นี่มันเป็นตั้งแต่อยู่ต้น อยู่กก อยู่อันนั้น มันเป็นจนฮอดสุดปลายพู้นน่ะพี่น้อง หมากถั่วอิหยัง ก็ไปเอาเอาไปปลูกอยู่ฝั่งนั้นมันปลูกบ่ได้กินนะพี่น้อง เราปลูกบ่ถูกยามก็บ่จัก เอ้เหมยคันมันน้อยหลายก็บ่ต้องเอาเด้อ
อันนี้ได้ได้ปะ
แต่อันนั้นได้อยู่
อืม
เอาอ่อนๆมื้อนี้ มื้อนั้นมันกินแก่โพด เอา นั่นน้อยๆก็เอาติ
<laughs> มัก
ไป ไปหาเก็บต้นไม้บัดนี้ มันหมดแล้ว
ไป
จับอันนี้ได้แม่
มา
จับนี่ไปนำ ไป
ไป
ส่วนมากมันก็แก่เบิดแล้วล่ะ หมากถั่วก็ได้ มีบ่เหมย
กับมีอยู่
มันเริ่มจะวายแล้ว เบิดอายุแล้ว เบิดอายุการใช้งานละ มันก็เลยบ่ออกมาแล้ว นี่ต้นนี้มันแห้งแล้ว พอดีได้อันไว้เฮ็ดแนว เฮ็ดพันธุ์มัน มีบ่เหมย มีไหมคะ
บ่เอาไปเฮ็ดจั่งใดนี่
เอาไปแกงอันนี้นะ
แกง
เออเอาไปแกงเขาต้องเก็บเอาอ่อนๆไอ้มันย่างมาทางพี่มึงดู
แกงมันเองนะ
เออแกงแกงใส่แต่น้ำมันบ่มีหยังใส่ดอกบ่มีหมูดอกมัน
เออเอา
นี่ มันมันก็ยังอัน บางต้นมันก็ยังออกดอกอยู่พี่น้อง เริ่มเป็นดอกอยู่ แต่มันก็บ่มีหลายแล้วล่ะ อึบ อืม อืม เหมยมีบ่
อืม
ได้บ่ได้บ่อืมหอมข้าวเพิ่นว่าข้าวใหม่เดี๋ยวหอมหอม มา นี่ เก็บอ่อนๆมันบ่หนาวติบ่ใส่เสื้อแขนยาวน่ะ
บ่
ฮะ
อืม
บ่หนาว
อืม
อันนี้มันก็บ่แก่ได้เหมย มันออกใหม่เด้นี่ อืม นี่ มันบ่ได้แก่อันนี้มันออกใหม่มื้อนั้นเราเก็บเบิดแล้วอัน นั่นน่ะเอ้า มีหมักถั่วยาวพร้อมใส่ว่าหมักถั่วยาวอยู่ไสไปเอา
เอา
เอาแล้วบ่ หมักถั่วยาวน่ะ
อืม
เบิ่งต้นนี้ดู นี่มันแก่บ่ มันก็เริ่มแก่ไปแล้ว
โอ้
ถ้าถั่วงามๆเนาะ นี่ เหมย
ได้
อ้าวบ่ต้องดึงเดี๋ยวมันอันนั้นเบิดละนี่นี่ๆอยู่เทิงนี่เด้ นี่ ถ้าเห็นมันอ่อนก็เก็บโลดเดี๋ยวมันสิแก่หั่น นี่ ป่ะได้บ่ก็หลายแล้วบัดนี้
ไปพอละ
พอแล้วบ่
อืม
เอ้ยเบิ่งหมากอันนี้เบิ่งต้นนี้มันใหญ่มันแก่แล้ว
เก็บไหม
เหมยกินบ่
บ่
เอ้าเป็นหยังคือบ่กิน
บ่มัก
มันก็แซ่บอยู่เด้
บ่ฮู้อะบ่มัก
โอ้แนวแซ่บบ่ฮู้กินเนาะ
ไม่ชอบ
แนวแซ่บแล้วบ่ฮู้กินป่ะ
ไป
มันพอล่ะ
ไป
เบิ่งดู ได้ส่ำใด มันพุ่นได้เกือบกิโลพี่น้องไปบัดนี้เราไปเฮ็ดกับข้าวกินกัน อันนี้ผักสลัด เฮามาผัดผักสลัดแหน่ อันนี้ก็ส้มหมูมาแต่พู้นมาแต่ไทยพู้นน่ะยังบ่เบิดเหลือห้าห่อเนาะ เฮาก็สิเอามาทอดเนาะ อืมน้องเหมยย้อนแสงอ้อไฟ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 บ่ไฟมอดหมดแล้ว ดับหมดแล้ว อันนี้เฮามาส่ายข้าว ส่ายข้าวบ่มีอันติบข้าวเฮาก็มาใส่อันหม้อนี่แหละ ข้าวกิโลหนึ่งได้ส่ำนี้เนาะทุกคน อันนี้น้องเหมยก็เฮ็ดอ่า เอาอันใยบักถั่วออกเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาแกงบักถั่วป๊าโถได้บักหลาย
อืม
<laughs> ได้บักหลายๆนี่หมดละอันนี้ บัดนี้เราก็มาล้างผักสลัด สิมาผัดใส่อันหมูเหลือที่มื้อวานเราเฮ็ดซี้นดาดหั้นล่ะ แล้วก็ใส่ไข่แหน่ เหมยอันล้างเบิดเลยเด้อ
อืม
มันสิเหี่ยวเบิดละ ซื้อมาห้าพันกีบมันกินได้บักหลายมื้อ <laughs> บ่แม่นบักหลายๆมื้อดอกบ่กินซ้ำเฮ็ดแต่ยำสลัดแต่มื้อเดียวมื้อนั้นหั้นล่ะ อันนี้เราก็ค้างหม้อไว้เราสิมาแกง อันบักถั่วเนาะแกงบักถั่ว <coughs> ฟังแล้วผัวเมียพอๆกัน ต่างคนต่างมีใหม่ ไม่มีใครคิดถึงลูกจริงๆ เพราะถ้าต่างคนต่างเห็นแก่ลูกจริงๆ ก็คงไม่มีใครทิ้งลูกไปหาความสุขส่วนตัว ไม่มีใครคิดถึงความรู้สึกของลูก อ่า แม่ไปอิหยัง แม่ไปมีผัวใหม่อิหยังนั่นล่ะ มันหลาย เพิ่นคอมเมนต์มาหลายหลาย อันนี้มันข้อนี้มินตาขอตอบเลยเนาะ ถ้าครอบครัวใดอยู่แล้วมีความสุข ความเข้าใจกัน มันก็บ่เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันบ่เป็นจั่งซี้ดอก บ่มีไผอยากเป็นแนวนี้ดอกเนาะ อันนี้อยู่แล้วมันบ่มีความสุข เราสิไปอยู่ไปเพื่ออิหยัง นี่แหละที่ซุมื้อทุกคนบ่แม่นว่าแต่เฉพาะมินตาหรอก ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนี่ล่ะ บ่มีไผสิอยากเป็นแบบนี้เนาะ อือ แล้วก็ เอ่อ ก็ควรอยู่ อยู่ลาวเพื่อดูแลลูก เอ่อ อันนี้เนาะ มินตาก็บ่อ่านหลายดอก มันหลายอยู่คอมเมนต์เนี่ย ถ้ารักลูกก็อยู่ที่ลาวเพื่อดูแลลูกว่าซี้นะ เพิ่นว่าเนาะ อืม อันนี้มัน เรื่องนี้มันก็นั่นอยู่ <coughs> คนลาว เบิ่งแต่คนลาวอยู่ประเทศลาว พนักงาน แค่เป็นพนักงานนี่เขายังลาออกเบิดแล้ว เขาออกหลายแล้ว ข้อยสิบอกให้เนาะ ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ เขาออกเบิดแล้ว ญ้อนหยังเขาออก ญ้อนหยังเขาจั่งไปทิ้งลูกไว้บ้านเพื่อไปหาเงินมาเลี้ยงดูแลครอบครัว ก็ญ้อนคือว่าเงินเดือน เงินเดือนมันบ่พอกิน อยู่ลาวเห็นบ่อันที่เขาก็ออกคลิปอยู่ มีหลายหลายคลิปอยู่ดอก อยู่ลาวเงินเดือนพัน อยู่ไปอยู่เมืองไทยอยู่นอกประเทศเงินหมื่นนี่ล่ะ อยู่นอกประเทศเงินหมื่นเงินแสนเนาะ อยู่ประเทศเจ้าของประเทศลาวแล้วเงินพันมันบ่พอกิน พนักงานอิหยังออกหลายที่สุด ข้อยสิบอกให้เจ้ารู้เด้อ อันนี้เนาะ คันเราสิอยู่ดูแลลูกอยู่นี่มัน เราสิเอาอิหยังมากิน เราสิพอกินบ่ เราสิพอกินบ่ กุ้มกินบ่ เออ อันนี้แหละ มันจั่งได้ต้องไปหา อยู่ลาวนี่บ่มีไผดอกว่าสิ อั่น บ่ไปนอกประเทศน่ะ เกือบบ่มีฮอดคนละ คนน้อยที่สุด คนไปหาทำมาหากินอยู่นอกประเทศ ต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนเนาะ อันนี้ข้อยสิเว้าสู่ฟัง แล้วก็เรื่องครอบครัวนี่ล่ะ มัน ที่จริงมันก็บ่อยากเป็นจั่งซี้หรอก เราอยู่แล้วถ้ามันมีความสุขมันบ่เป็นแบบนี้ มันบ่แตกแยกกัน อันนี้ก็บ่ได้ว่า อ่า อ่า เป็น อ่า ผล อ่า มันมีหลายคอมเมนต์หรอก มินตาบ่อยากเว้าก็แล้วแต่เพิ่นสิว่าเนาะ อืม หลายความคิด แต่ละความคิดบ่คือกันก็แล้วกันเนาะ มื้อนี้ก็ <coughs> ทั้งเฮ็ดกับข้าวไปนำ ทั้งเว้าเรื่องตอบคอมเมนต์ แล้วก็เรื่องคลิปที่มื้อวานมินตา มินตาถึงพูดเรื่องผัวเก่านี่ล่ะ เออ แล้วก็มีหลายหลายคอมเมนต์เนาะ ถ้าแนวใดที่มินตาเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อ่า มื้อนี้ก็สิยาวยาวแหน่เนาะคลิปเนาะพี่น้อง ยาวยาวแหน่นะ ตอนนี้ลูกสาวก็เฮ็ดกับข้าวอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนเนาะ คอมเมนต์มาบอกว่า เออ เอามาเรียนอยู่ที่ไทยเลยเนาะ เพื่ออนาคตจะได้ดีกว่า มันก็แม่นอยู่เนาะพี่น้อง หลายหลายคนที่เขาคอมเมนต์บอกว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่า มินตาเอามาเรียนอยู่ไทยมันจะดีกว่าว่าซั้นเดะ จะมีความสุขเนาะ มัน เออ มัน มันก็ถูกอยู่ความจริงเนาะ บ่แม่นว่าความจริงมันก็ถูกเนาะ มันถูกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเรา อีกอย่างน้อยๆก็ต้นทุนเราบ่เพียงพอเนาะ ต้นทุนเราไม่เพียงพอ แล้วก็ อ่า ที่แน่ๆปัญหาก็คือพ่อนี่ล่ะ พ่อของลูกนี่แหละ เพิ่นสิ อนาคตข้างหน้าถ้าเรามันเงินพร้อมเนาะ เว้าถึงอนาคตข้างหน้าถ้าเราเงินพร้อม แล้วก็เพิ่นสิให้เราเอามาบ่จั่งซี้นะ แล้วก็ ที่แน่ๆก็ขนาดเราเอามาแค่มาใช้ยากมันก็ยากแล้ว เพิ่นยังบ่อยากให้เอามาแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นบ่ได้ใช้งานลูกจั่งซี้นะ เออ ข้อหาปัญหานี้มันก็คือเรื่องแบบนี้แหละที่มันยุ่งยาก เรื่องเอกสารอิหยังมันบ่มีปัญหา เดินเรื่องมันก็บ่ได้ยาก ขอแต่เรามีเงินเพียงพอเนาะพี่น้อง อ่า ความคิดเราก็ ที่จริงน่ะเบิ่งแล้วลูกก็อยากอยู่นำแม่นี่ล่ะ ตามที่เบิ่งหั้นน่ะเนาะ แต่เพิ่นก็บ่กล้าเว้า อืม เพิ่นบ่กล้าเว้าบ่กล้าบอกจั่งซี้เนาะ อืม อ่ะ มื้อนี้คลิปนี้ก็มาทำมาเฮ็ดกับข้าวนำแล้วก็ตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์นำเนาะทุกคน อ่ะ บัดนี้มินตาก็สิเข้าไปเบิ่ง เอ่อ น้องเหมยเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ นี่อันนี้แกงแบบนี้แหละพี่น้อง บ้านๆบ้านๆอีหลีแหละใช้ชีวิตบ้านๆบ้านๆของเราเอง ใส่น้ำใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็แล้วใส่น้ำมันนิดนึงเนาะ ใส่น้ำมันนิดนึงบ่ใส่หลาย คือแกงจืดมันก็บ่แม่นคือแกงจืดแหละแกงจืดนั่นล่ะ <laughs> น้องเหมยตำมายัง
ตำตำตำมะเผ็ด
ตำมักเผ็ด
แม่น
เอามะนาวใส่บ่
เอา
เออใส่มะนาวนำบัดนี้ อันนี้มินตาก็มาเฮ็ดผัดผักสลัด อันนี้ทอดหมูโอ้ยแห้งหมดแล้ว ผัดผักสลัด เหมือนเดิมผงชูรสเบิดซ้ำบ่พอซ้ำบัดนี้บ่ได้ไปซื้อเมื่อวานนี้ก็ลืมเนาะ ใส่เกลือผงชูรสคือเก่า มาทุบไข่ใส่ ใส่ไข่สองหน่วย ผัดผักสลัดซื้อมาตั้งแต่มื้อนั้นหั้นน่ะมื้อแรกหั้นแหละพี่น้องห้าพันได้แต่บักหลาย กินบ่เบิดบ่ได้กินนะบ่แม่นว่ากินบ่เบิดดอก <laughs> เฮ็ดแต่ยำเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังกินเลยเสียดายมันก็เลยเอามาผัดกินเนาะ มันก็แซ่บอยู่เดะน้องเหมยใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งบัดนี้ ใส่น้ำมันหอยใกล้สิเบิดแล้วมั้งดึงออกเลย
อ๋อ
อ่าใกล้จะเบิดแล้วล่ะน้ำมันหอยพอแล้ว ลองชิมมึงดูบัดเนี่ยไข่สุกแล้วก็ชิมมึงดู ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด รสชาติมันเป็นยังไง อืม
อ้า
ควันไฟบ่
ควัน
อันนี้เรามาทอดอันส้มหมูเนาะ
แม่น
ส้มหมูที่เฮ็ดเอามาแต่ไทยหั่นนะ อ่ะน้องเหมยจัดการ เอาเลย หูบเสือลง โอ๊ย เนาะเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วบัดนี้ เพราะว่าบ่มีอันนั่นจองยาวนะถึงมือไปแล้ว บ่เอาเสือลงหั่นน่ะ เสือแขนลงหั่นแม่
มันสั่น
พี่น้องมาเบิ่งน้องเหมยทอดอันส้มหมูเด้อ เอาเสื้อลงแน่ เอาแขนเสื้อลงคือเมื่อกี้หั่นนะ เห็นไหม <laughs> หรือว่าเอาไปไปเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ ระวังพงพงใส่หน้าเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อค่ะปลาโทเมนูบักหลายมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว
เมนูอบหมาเด้อ
เอ้ยเมนูอบหมา
เมนูอบน้องชานมคนงาม
นี่ เอ้ยพี่น้องสาวลาวนะ เพิ่นอยากจีบสาวลาวว่ามันอ่าถามเพิ่นเบิ่งเด้อว่าเพิ่นยังโสดหรือว่ายังมีผัวบ่ <laughs> หรือว่ายังมีแฟนบ่
โสดโสดสนิท
เจาะ
โสดสนิท
เอามะนาวไป
อย่าเฮ็ดให้บ่าวไทยอั่นผิดหวังเด้อ
ใจเย็น
บ่เฮ็ดหรอกเนาะชานมชานมลูกบ่เฮ็ดให้บ่าวไทยผิดหวังแล้วเนาะ
โอ้มีหมาพร้อมบัดนี้หมาน้อย ปะโธ่เบิ่งหน้ามุมมิมมุมมิมอยู่เบิ่งแหมเอ้า เอ้าจูบแล้วบัดนี้เลียหน้าแล้วบัดนี้ อะน้องเหมย กินให้เบิ่งดู กินให้เบิ่งแหน่ แซ่บบ่ อ่ะสูตรมามานั่ง มานั่ง
กะเอา
หันหน้าเบิ่งท่านผู้ชมแหน่ สบายดีแน่ <laughs> นี่มีดนะ ปอกมะนาวใส่บ่ น่ะ อ่ะมากินข้าว เบิ่งหมาน้อยอยากกินข้าวนำบ่ดิ นี่ แต่ว่าหมาน้อยอยากกินข้าวนำ
แล้วมันก็เห่าแหละ ไม่ให้มันกินอ่ะ
<laughs> เมนูหลายคักมื้อนี้ แกงมักถั่วแล้วก็ทอดส้มหมูแล้วก็ผัดผักสลัดใส่ไข่ใส่หมู มาเด้อมากินข้าวนำสาวลาวนี่ เอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บบ่น้องเหมย แซ่บ
มามากินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ทั้งเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ทั้งตอบคอมเมนต์ไปนำเนาะทุกคนอ่ามื้อนี้ก็คงลาไปก่อนเด้อมื้อนี้บ๊ายบาย